มันบ่มีเนี่ยไม่มงคล
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องสาว Rissty พาเลาะในช่อง YouTube เนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อสาว Rissty พาเลาะมาที่บ้านหนองแคน้อยนะคะตำบล บุ่งค้า อำเภอเลิงนกทาค่ะพี่น้องค่ะอยู่กับสาว Rissty พาเลาะกับหมอลำทศพรน้อยสายลมหวนนะคะ กับคุณแม่คนสวยนะคะอยู่นี่ค่ะเพิ่นกำลังห่อส้มพี่น้องเคยเห็นส้มปลา ส้มปลาตองบ่ค่ะพี่น้อง
ส้มปลาตองค่ะ
ต้มปลาตองนี่พี่น้องเป็น
ถุงละสิบเอออันห่อละสิบบาทถุงละยี่สิบบาทค่ะ
นี่ค่ะพี่น้องต้นตำรับ
ห่อบักใหญ่เด้อค่ะต้นตำรับค่ะบ่แสบบ่เอาเงินจักบาท
ค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บเป็นว่าเนาะ ถูกหลักอนามัยนะคะพี่น้องขาสะอาดนะครับ
ไม่ได้คั้นนะคะนี่ตำใส่ครกค่ะ
มาค่ะพี่น้อง
เฮ้ยบ่ได้คั้นเลยตี
นี่ค่ะเฮาก็มาเบิ่งวิธีการ นี่ค่ะมันก็เป็นโคกเนาะค่ะนี่ค่ะเพิ่นกำลังสิห่อให้เบิ่งเนาะ แล้วกับสาว Rissty นี่ค่ะพี่น้องเป็นจังซี่เนาะ
ค่ะค่ะ อ๋อเขาก็เกี่ยวตองซะก่อน กลับมาพับ
นะครับพี่น้อง
หมอนี่ก็ค่าแต่เลย เดี๋ยวสิห่อใหม่ให้เบิ่งงามๆซะก่อน
ทศพรน้อยสายลมหวนเพิ่นก็มานั่งห่อนะคะ
เอ้ยมานั่งหอมานั่งหักอย่าง
ตะ
เพิ่นว่าเพิ่นขั้นแขวเฮ็ดเอื้อยเฮ็ดนั่นแล้วโอ้ยหนอ
<laughs> ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดสนใจสั่งได้ค่ะพี่น้องค่ะ
อ่าสั่งได้ค่ะสั่งน้ำทศพรก็ได้
สั่งได้นะคะพี่น้อง
ส่งถึงที่ค่ะส่งส่งถึงบ้านค่ะส่งออนไลน์ทั่วประเทศ
นะคะรับส่งนะคะพี่น้อง
ค่ะ
ออเดอร์ทั้งใดมากก็ติดต่อได้ค่ะพี่น้อง เพิ่นขายจักบาทเนาะ
อ่าห่อละสิบบาท
ห่อละสิบบาทค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นี่ค่ะห่อละสิบบาท
นี่ก็มียี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบมันเป็นคู่ค่ะเฮ็ดเป็นคู่ ห่อบักใหญ่ค่ะ เนี่ยเด้อ
นี่ค่ะพี่น้องวิธีเฮ็ด
ส่งทั่วประเทศทุกวันอ่ะอันนี้ ทั่วประเทศ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจสาว Rissty พาเลาะ
จ้า
ในส่ง YouTube น้ำนะคะพี่น้อง
แซ่ให้เพิ่นแน่
เอฟ ซี นะคะตอนนี้ก็มาเบิ่งวิธีการขั้นตอนนะคะนี่ค่ะ
เอาตักใส่สะก่อน
หลายขั้นตอนอยู่
พริกค่ะพริกพริกพริก
เอาพริกใส่ด้วยนะคะ เอฟ ซี
ห่อบักใหญ่ค่ะคุณ
นี่ค่ะมาเบิ่งค่ะ
สิบบาทค่ะสิบบาท
สิบบาทนะคะพี่น้อง
สิบบาทค่ะบ่แซ่บบ่เอาเงินค่ะ โอนเงินขึ้นให้เลยถ้าว่าบ่แซ่บ รับประกัน
<laughs> แซ่บแน่นอนกับพี่น้องค่ะ สาว Rissty รับประกันความสะอาดความอร่อยนะคะ เดี๋ยวจะส่งสาว Rissty พะเราค่ะพี่น้องค่ะในมือนี้เนาะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะนี่
นี่ค่ะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ